สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนล นะฮะวันนี้เราก็จะมาดูความคืบหน้าของบ้านแมงอีกครั้งหนึ่งนะฮะของวันนี้นะครับผมเนาะ มาดูกันเลยว่าไปถึงไหนแล้วยังไงแล้วนะฮะเนาะ นี่นะครับน้องเจ้าคุณก็นั่งตรงนี้นะฮะ ก็นะครับเนาะก็เมื่อวานนี้ก็ทา อ่า ยาแนวนะครับปูกระเบื้องเสร็จแล้วก็ทำรั้ว อ้อมเสร็จนะฮะเนาะอ่า นี่นะครับเนาะอ่า แล้วก็ มาตรงนี้ด้านนี้นะฮะ เอฟ ซี ก็ หลังจากทำห้องครัวติดกับอ่า ห้องครัวกับบ้านนะครับติดกันนะฮะเพื่อที่จะตรงนี้คือ อ่าที่ อะไรทำกิจกรรมต่างๆนะครับเวลาฝนตกมาเนี่ยไม่ให้เปียกฝนนะฮะเนาะ อ่านี่นะฮะ เอฟ ซี นี่นะครับก็จะทำต่อเติม อ่าเพื่อนะครับมาให้ โดนลมโดนฝนอ่าโดนลมนะโดนอยู่แล้วแต่ฝนตกเวลาฝนตกนะฮะเนาะ อ่า นี่นะฮะ ก็จะ เอาปูหลังคามานะฮะเนาะ อ่านี่ครับ อ่านี่ฮะ ลุงหว่างทำอะไรอยู่
กินข้าวนะกิน
กินข้าวอยู่ยังไม่กินข้าวเที่ยงใช่ไหม
เออไปกินข้าวเที่ยงอะไรนี่
อ๋อ กินข้าวเที่ยงเลยใช่ไหม
อืม
อ่านะ
กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยงนะฮะวันนี้เป็นไงบ้าง
กินกับเนื้อ อะไรนะ
วันนี้เป็นไงบ้าง
วันไหน
วันนี้
ไม่ได้เป็นอะไรวันนี้
วันนี้เป็นอะไรนะ
อืม นะถามว่าเป็นอะไรอะไรอะไรเป็น
คือ พี่แดงมาเหรอ
เออ
ใช่ไหม
นะ ใช่ใช่
อ่านะฮะ
เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะ
อ่าฮะ
กินเนื้อย่าง
อืม
เนื้อย่างเนื้อย่าง
เนื้อย่างนะครับ
อืม
ทำงานกี่โมงครับวันเนี้ย
วันไหน
วันเนี้ยครับ
นี่ก็ช่างตั้มพาทำวันนี้ สามโมงกว่านะ
อ๋อไม่เป็นไรครับนะ
อืม
อ๋อใช่
สามโมงกว่า
แล้ว ทำยังไงต่อนะฮะเนี่ย
นี่ช่างตั้มบอกว่าจะมุงหลังคาให้ ให้หมดเลยเพราะว่าตรงนั้นเป็นเป็นที่ว่างอยู่ก็จะมีที่ตากผ้าหรือว่าเอาสิ่งของ
อ่าฮะ
อะไรไว้ก็ได้จะได้ไม่เปียกฝน
อ่าฮะ
อืมนั่นแหละ ก็ช่างตั้มก็บอกว่าดีดีกว่ามันเปียกฝนที่เราจะต้อง
อ่า
มีพื้นที่เยอะอยู่
อ่าฮะ
เพราะถ้ามุงหลังคาแล้วฝนก็จะไม่ตกเปียก
อ่าฮะสายสืบมาสายสืบมา
ฝนก็จะ
อ่า
ไม่ตกเปียกเรา
อ่า
เราเอาผ้าไปตากไว้
อ่า
ตรงนั้นก็ได้หรือว่าเอาสิ่งของที่
อืม
ที่เราต้องเก็บ
นะครับ
ลุงหว่างทำอะไร
นะกินข้าว
หวังกินข้าวนะครับ
นะ
ทำอะไร
กินข้าวก่อน
ฮะ
กินข้าว
กินข้าว
เออกินข้าวเที่ยงก่อนเดี๋ยว
ได้อะไรกิน
นี่ไงเนื้อ
เนื้อย่างอ่ะ
เนื้อย่างอือ
อ่า
เนื้อย่าง
หือ
เนื้อ
อือหือของของดีเลยนะเนี่ยของดีของดี
ของดีฮะของดี
ของดี
เออโอ้โหพูดถึงเนื้อย่างเลยอือหือ
อื
กินเลย
ม
น้ำลายแตก
น้ำลายแตก <laughs> นึกว่าส้มเปรี้ยวนะฮะ
ไม่ ไม่ไม่ต้องแตกแล้วนี่กินแล้ว
โอ้โหเนื้อย่างน้ำลายแตกนะ
ไม่ไม่ อืมเพราะว่าไม่ได้กินเนื้อย่างมานานมากเลย
อ่าฮะก็เนื้อย่างเกาหลีใช่ไหม
นะครับ ไม่เนื้อย่างธรรมดานี่แหละนะแต่ว่ามันไม่ได้กินนานเฉยๆ
อันนี้เหรอนึกว่าเนื้อ เหรอ
ส่วนใหญ่ก็จะกินทอดไข่
อ๋อ
ผัดกะเพราผัดอะไรเรื่อยๆนะ
อืมนะฮะ
มันก็เลยไม่มีโอกาสได้กินของแบบนี้นะ
อืม
เอออ่ะขอชมหน่อย
ได้นะครับได้นะครับจะพาชม
แมงแมงภูทำอะไรต่อเติมอีกนี่อ๋อต่อต่อไปตรงนี้บอก
ต่อเติม ใช่ต่อเติมเนี่ย
อ๋อหลังคาไปโน่นบอกสโลปไปโน่น
หลังคาเนี่ยใช่เพราะว่าเวลาฝนตกเวลาตากผ้าอะไรตรงเนี้ยใช่
โอ้โห ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้คือจะทำที่ดักผ้าบอก
ใช่
โอ้โหแจ๋วไม่ธรรมดา
ธรรมดา
เฮ้ยไม่ธรรมดา
ธรรมดานะฮะ
แมงทับพลูนะครับ แล้วก็มีมีอะไรอันนี้เสร็จหรือยังตัวนี้เสร็จแล้วบอก
อันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับผม
อันนี้คือทำเป็นที่นั่งเล่นเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นที่นั่งเล่นนะครับ
ผมก็จะเอาโต๊ะ นั่นมาใส่
โอ้สวย โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วไม่ธรรมดา
นะฮะ อ่า
แล้วนี่จะลงสีอะไรอีกไหมเนี่ยหรือว่ายังไงเรา
ก็พอแล้วแค่นี้นะครับผมก็จะเอาถูเฉยๆเอาผ้ามาถูตรงนี้
อืมอันนี้เพิ่งปูกระเบื้องเนาะ ปูปูเมื่อวานเหรอ
ใช่ยาแนวใช่ฉีดยาแนวไป
อืม
อ่า
สวยสวยสวย
อ่า
โอ้หลังคา
อ่าฮะ
เอาไว้เป็นมุกข้างหน้าเอาไว้อ่านั่งเล่นเนาะ
เป็นมุก ใช่
นั่งเล่นนะครับแล้วก็ต่อไปตรงนี้ก็น่าจะจบแล้วเนาะใช่ไหมต่อแค่ตรงนี้ก็หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ น่าจะนะครับโครงการ
อืม โอ้โหอยู่ด้วยกันกับต้นยางแบบโครงการคนละครึ่ง
ใช่
ต้นยางก็อยู่ของต้นยางอันนี้ก็เสียบเข้าไปเลย
ใช่ อืมนะฮะ
เออแจ๋วแจ๋ว
นี่
นี่นะ เอฟ ซี นี่เขาก็เอาเข้าไปตรงนี้พอดีเลย
ใช่
นะครับ อืม
อืม
ดีแล้วนี่ก็จะมีโครงการเพิ่มเติมคือตรงนี้
ใช่
นะครับตรงนี้ก็จะทำหลังคาใส่อีก
อ่า
โอ้ตรงนี้ใส่หลังคาอีก
อืมฮึ
นะครับเวลาฝนตกมาก็เดินไปห้องครัวแบบไม่ต้องตากฝน
ใช่
เอาตัวนี้ไว้ก็ตากผ้า
ใช่
ตากผ้าโอ้โหแจ๋วห้องครัว
อ่าฮะ แจ๋วนะฮะ
ดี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 อยู่สวนยางเป็นไงอยู่บ้านใหม่รู้สึกฝันอะไรไหม
ดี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  อ่า รู้สึก รู้สึกไม่ได้ฝันช่วงนี้ไม่ได้ฝันเลย
ตั้งแต่อยู่บ้านใหม่ไม่ฝันเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหอยู่บ้านใหม่ไม่ฝันสามตัวตรงๆไม่ให้เลยบอก
อืม นะฮะ ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อ่าฮะ
โอ้น่าจะสามตัวตรงซะหน่อยผมจะได้จัดหนัก
อืม อ๋อคุณจะจัดอะไรหนัก
ๆจัดสามตัวตรงนั่นแหละ
ๆจริงๆนะ
<laughs> โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วยอยู่เย็นเป็นสุข
นะฮะ มันเย็นลมเย็นอยู่แล้วฮะ ก็เย็นเป็นสุขนะ
เดี๋ยวสักพักอ่ะอ่า
ยังไงอะ
ใบยางมันจะหล่นหมด
มันก็หล่นหมดแล้วเต็มเลย
พอมันเอ้ยเดี๋ยวมันจะไม่ไม่เหลือสักใบเลย
ใช่แล้วฮะ
สักพักมันจะเหลือแต่ต้น เหมือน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 มันยืนตาย
อ๋อ นะฮะ
แล้วมันก็จะแดดออกแดดแดดมันก็จะโดนเลยนี้
อืม
อืม แต่ว่ามันไปแป๊บเดียวแหละไม่ไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งมันก็เขียวขจีเหมือนเดิม
อันไหน อืม
นะไม่ถึงอาทิตย์หนึ่ง
อืม
แล้วจะทำยังไงเนี่ยใบไม้เยอะขนาดนี้เนี่ย
นี่ก็ค่อยๆห่อไปทีละเล็กนะฮะ
ค่อยๆห่อไปวะ หรือไม่ก็ตอนเช้าๆเราก็เผาผิงไฟก็ได้
อ่า
ใช่ไหมพวกเผาเผานี้ ด้านลามหมดนี่นี่งานเข้าเลยเลยเนาะ
กระจายเลย งานเข้าเลยนะครับผม
เอออันตรายเหมือนกันถ้าเผาถ้าเกิดลมเอาไปติดลามนี่อุ้ยงานเข้าเลยไหม้กันทั้ง
อันตรายอันตรายนะอ่า อืม ไม่นะ
อันนี้เลยเนาะ
อ่า
ยากอีก
ทุกคนอยู่ยากนะครับ ไฟไหม้นะ
อืมแจ๋วแจ๋วแจ๋วบ้านสวย
เดี๋ยวนะบ้านสวยนะฮะ
แล้วมีแผนที่จะมีใครมาอยู่ด้วยไหมหรือยังไง
คุณนายมาอยู่ไหม
ฮะ
ให้คุณนายมาอยู่นะ
เออผมไม่เป็นไรหรอกผมมีบ้านอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อืม มีแผนไหม
ไม่มี
จักรีที่จะมาวันที่สิบสามนี่
จากกี้ก็ต้องถามทางตั้มก่อน
อ๋อ
ถามอะไรก่อน
เออเออเอออะ
อ่ะ นี่นะครับก็
นี่นะแมงทับพลูนะครับ
วันนี้นะครับถึงนี่นะครับ อ่า อัปเดตบ้านนะครับว่าถึงไหนแล้วนะครับ การต่อเติมตามอะไรต่างๆนะฮะเนาะ
แมงทับพลู
อ่า ก็ถึงประมาณนี้นะครับ หลังจาก อ่า อ่า ปูกระเบื้องแล้วก็ทายาแนวไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเนาะ อ่า
สวยงามตามท้องเรื่อง
อ่า สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อืม นายบอกว่าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวดูภาพมุมไกลๆนะ เอฟ ซี
อ่าฮะ
โอ้แจ๋ว
แจ๋วเลยนะฮะ
โอ้ข้างหน้าแล้วมันสวยขึ้นเนาะ
นี่นะฮะ ก็นี่ประมาณนี้ วันนี้ก็จะทำตรงนี้ให้เสร็จนะครับ น่าจะเสร็จนะฮะ อ่า นี่นะฮะ
แต่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะมีใบยางเนาะ
อ่า แต่ว่าปัญหาหนึ่งคือ
ใบยางมันจะหล่นลงมานะ
ช่วงนี้คืออ่าใบไม้ร่วงนะครับ
แมงทับพลูก็ต่อเติมบ้าน
ใบยางหล่นเนาะเยอะนิดนึงนะฮะ ค่อยๆเก็บค่อยๆไปนะฮะเนาะ
นะ
อ่า เจ็บค่อยๆนะ ค่อยๆเก็บใบไม้นะครับ กวาดปัดใบไม้ ให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับผม